การดูแลรักษาและทำความสะอาดเครื่องใช้ไฟฟ้า สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่นิยมใช้กันในบ้านของเรานะคะ วิธีดูแลรักษาเครื่องใช้ไฟฟ้าให้ใช้ได้นานๆ เครื่องซักผ้า วิธีการดูแลรักษาเครื่องซักผ้าให้ใช้ได้นานๆมีดังนี้ ข้อ หนึ่ง อย่าใส่ผ้าเยอะเกินจำนวนที่กำหนด ข้อ สอง ตรวจสอบเสื้อผ้าของเราว่ามีอะไรตกค้างอยู่หรือไม่ เช่น พวกเหรียญกระดาษทิชชู่หรือว่าอะไรต่างๆที่มักจะอยู่ในกระเป๋าเสื้อผ้าของเรา ข้อ สาม หมั่นตรวจสอบสภาพการใช้งานของสายยางระบายน้ำอยู่เสมอด้วย พัดลม วิธีการดูแลรักษาพัดลมให้ใช้ได้นานๆมีดังนี้ ข้อ หนึ่ง หมั่นทำความสะอาดตามจุดต่างๆโดยเฉพาะใบพัดและตะแกรงครอบใบพัด ข้อ สอง หมั่นทำความสะอาดช่องลมบริเวณฝาครอบมอเตอร์ของพัดลม ข้อ สาม ทำความสะอาดมอเตอร์พัดลม ข้อ สี่ หยอดน้ำมันทุกๆหกเดือน เตารีด วิธีการดูแลรักษาเตารีดให้ใช้ได้นานๆมีดังนี้ ข้อ หนึ่ง ถอดปลั๊กทุกครั้งหลังจากใช้งานเสร็จ ข้อ สอง รอจนเตารีดเย็นแล้วจึงพันสายเข้ากับฐานเตารีด ข้อ สาม ถ้าเป็นเตารีดไอน้ำอย่าลืมเทน้ำออกจนหมดและรอจนเตารีดเย็นแล้วจึงพันสายเข้ากับฐานเตารีด ข้อ สี่ วางเตารีดบนฐานของเตารีดเสมอ ข้อ ห้า การทำความสะอาดเตารีด เมื่อหน้าเตาอุ่นให้เช็ดด้วยฟองน้ำหรือผ้านุ่มๆก่อน หม้อหุงข้าว วิธีการดูแลรักษาหม้อหุงข้าวให้ใช้ได้นานๆมีดังนี้ ข้อ หนึ่ง กะปริมาณน้ำและข้าวให้พอเหมาะ ข้อ สอง ไม่ควรวางหม้อไว้ในที่ชื้นเพราะตัวหม้อจะเป็นสนิมได้ง่าย ข้อ สาม อย่าดึงปลั๊กโดยการกระตุกสายไฟ และอย่าเสียบปลั๊กไฟขณะมือเปียก ข้อ สี่ เวลาล้างไม่ควรใช้แผ่นขัดทำความสะอาด ควรใช้ผ้าหรือฟองน้ำในการทำความสะอาดเท่านั้น ข้อ ห้า หากพบว่าตัวตัดไฟตัดเร็วเกินไปทำให้ข้าวไม่สุกหรือตัดช้าเกินไปทำให้สิ้นเปลืองค่าไฟควรส่งให้ช่างตรวจซ่อมทันที ตู้เย็น วิธีการดูแลรักษาตู้เย็นให้ใช้ได้นานๆมีดังนี้ ข้อ หนึ่ง ประตูตู้เย็นต้องปิดสนิทและอย่าเปิดประตูตู้เย็นบ่อยๆโดยไม่จำเป็น ข้อ สอง สิ่งที่เป็นน้ำจะต้องเก็บในภาชนะที่มีฝาปิด แล้วจึงใส่ในตู้เย็นหากเราไม่ได้ปิดฝาหรือปิดฝาไม่สนิทอาจทำให้น้ำหกได้ ข้อ สาม หากอาหารที่ต้องการเก็บในตู้เย็นยังร้อนอยู่ ควรทำให้อาหารเย็นก่อนแล้วจึงเก็บไว้ในตู้เย็น ข้อ สี่ ปรับอุณหภูมิให้ถูกต้องเหมาะสมกับการเก็บอาหารหรือสิ่งของแต่ละชนิด ข้อ ห้า การละลายน้ำแข็งออกจากฟรีเซอร์ ต้องไม่ใช้เครื่องมือใดๆงัดน้ำแข็ง ข้อ หก ล้างทำความสะอาดตู้ให้ถูกวิธีทั้งภายในและภายนอกตู้ตลอดจนถาดน้ำแข็งและตะแกรงวางของ ข้อ เจ็ด หากมีการยกย้ายตู้ไประยะไกลควรยึดหรือขันสกรูให้ฐาน condensing unit ติดกับฐานตู้ ข้อ แปด ไม่ควรเปิดประตูตู้เย็นทิ้งไว้นานๆ ข้อ เก้า ควรรักษาความสะอาดทั้งภายในและภายนอกตู้เย็น ข้อ สิบ อย่าให้ยางรองขอบประตูชำรุด ต่อไปนี้จะเป็นตัวอย่างขั้นตอนการทำความสะอาดพัดลม ข้อที่หนึ่ง กรณีที่พัดลมไม่สกปรกมากให้ถอดตะแกรงแล้วใช้ผ้าสะอาดชุบน้ำบิดให้หมาดหมาดเช็ดตะแกรงด้านนอกและด้านในของพัดลม ข้อที่สอง ถ้าฝุ่นละอองและหยากไย่เกาะมีคราบน้ำมันหรือความชื้นมากให้ใช้แปรงทำความสะอาด ข้อที่สาม กรณีที่มีฝุ่นเกาะอยู่ในที่ลึกผ้าและแปรงปัดออกไม่หมดหรือมีชิ้นส่วนปิดบังให้ใช้ลูกยางเป่าฝุ่นแทน ข้อที่สี่ กรณีที่สกปรกมากควรถอดชิ้นส่วนทั้งหมดออกตั้งแต่ฝาตะแกรงครอบด้านนอก ปุ่มยึดใบพัดกับแกนใบพัดฝาตะแกรงครอบด้านใน นำไปล้างในอ่างน้ำหรือถังน้ำ หลังจากดูวิดีโอจบแล้ว ให้นักเรียนทำใบงานเรื่องการดูแลรักษาและทำความสะอาดเครื่องใช้ไฟฟ้า ลงในใบงานหรือในสมุดให้ถูกต้องนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องปันความรู้นะคะ ขอบคุณค่ะ